ที่นี่สมุทรสาครเมืองประมงดงโรงงาน ลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม เมื่อพระเจ้าตรัสเรียกด้วยเสียงแผ่ว กังวานแว่วปานว่าเจ้ารักเราหรือ องค์พระคริสต์ทรงธรรมน้ำระบือ ทรงเรียกชื่อถามเราเฝ้าห่วงใย ด้วยความรักเมตตาไม่สิ้นสุด เปรียบประดุจสูงค่ากว่าสิ่งใด ให้เรารักต่อพระองค์ด้วยสุดใจ และเทิดไว้เหนือกว่าค่าชีวี